เอาละครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมต้องกูต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่ผม Zylnazter นะครับ นี้อยู่ในเกม Dreadout นั่นเอง เสียงเป็นอะไรวะ <coughs> โอเค ผมเองก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเกมเกมนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วผมก็หนีไม่พ้นครับ มีน้องคนหนึ่งครับ ส่งเกมนี้มาให้ในแชท กูว่าเสียงกูต้องไปกินน้ำมะนาวหรือน้ำอะไรสักอย่าง อืม มาต่อ ก็ผมเองก็พยายามจะหลีกเลี่ยงนะครับ ในการใช้คำหยาบนะครับ คลิปนี้ก็จะพยายามสุภาพให้มากที่สุดนะครับ อะไรที่สบถออกไปต้นคลิปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ <coughs> พอเหอะ เลิกเปลี่ยนเสียงไปมาสักที เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ Slot name Zylnazter แน่นอนครับก็มีหลายๆคนครับ ยังอ่านชื่อผมไม่ออกนะครับ อ่านเป็น Zylnazter เลยนะครับแม่นึกว่าบอนไซ Be sure to save อะไรไม่ทราบอ่านตัวแม่งจะหายไปแล้ว จริงๆผมก็ don't be afraid to open door อย่ากลัวที่จะเปิดประตูนะครับนะ This game feature an autosave function เกมนี้ครับ มีระบบ autosave นะฮะ น่าจะเหมือนเกมทั่วไปนะครับ ก็มี autosave ให้เราเป็นระยะระยะตามความเสี่ยงของเกม ลินดา ครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมเองไม่เคยเล่นตัว demo ของมันนะครับ แต่ผมก็เคยดูผ่านตามาบ้างทั้งเอ่อลอเบเกอร์ แล้วก็ซีบิงส์นะครับ พี่แป้งนะครับ ก็ใครอีกวะ เออ นึกไม่ออก โอ้โห
Lingsir wengi sliramu tumeking sirna
มาเป็นญี่ปุ่น อีคืออีไตได้ไหม
ojo tangi konmu guling.
ที่ไม่ใช่ร้องเพลงแบบนี้ อืม ไอ้ไรโลเออ อย่าพุ่งอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสองนะครับ โอ้โห นม นม <laughs> นอกจากเราต้องสุภาพแล้วเราต้องรักษากิริยาปะปะปะอะไร อะไรปะปะปะ ล่าเริงไปไหม โอ้แค่ขี้มูกด้วย นิ้วนี่แทงเข้าไปถึงแกนสมองนะ เมื่อกี้ถึงกับแบบ อุ้ยเชี่ยเจ็บหัวมาก
Right way, man?
นี่เรามาถูกทางหรือเปล่าครับ คุณครู
But how did the road suddenly get so bad?
ครูหรือเปล่าน่าจะครูนะ ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นนักศึกษากันสี่คน
Just like the road by our school.
ดูจากชุดนะฮะ
Well, hey, watch out!
What?
เอ้ย ดู
What is it now?
อะไรอีกล่ะ เฮ้อ ซิสก้าถึงกับร้อง เฮ้อ What the fuck โอ้ ทางขาดครับคุณผู้ชม แย่หน่อยนะ ทางขาดอย่างนี้ก็ไปต่อไม่ได้นะสิ ครับ เราได้บังคับแล้ว โอเย่ ตัวละครของเรานี่ ดูจากไซส์นมโอ้เลิกดูนมสักที ดูจากไซส์นม อ้าวยังอีก ดูจาก <laughs> เป็นผู้หญิงตัวเล็กนะครับ ฮ่อ นี่ค่อนข้างน่ากลัวนะเนี่ย ตัวเรา ค่อนอ้อ
Um, Miss Siska? Where are we?
เราอยู่ที่ไหนกันครับ เอ้ย อยู่ที่ไหนกัน ครับมิสซิสกา
I really wasn't expecting there to be a bridge here. That complicates things a bit.
ฉันจำได้ว่ามันไม่มีสะพานอยู่ที่นี่นี่นะมันมาได้ไงเนี่ย
Hey, Miss Siska! Are you listening? Stop ignoring me!
ซิสก้า ฟังฉันหน่อย สิ
Hang on a minute, Sal. Technically, we shouldn't be too far from home, but where is this exactly?
ขอเวลาสักแป๊บ มันทางนี้นี่นะ
So, what now?
เหมือนเป็นทางที่เราจำได้ว่ามันทางนี้จริงๆครับ
Actually, Miss Siska, what we should have done was taken a left turn initially, turned right at the intersection, and then went straight before turning around and making a left instead of a right.
จริงๆแล้วเราต้อง เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยว ขวา ก็
Know it all?
วนแล้วก็เลี้ยวอะไรของคุณครับ
Blabbermouth.
คุณจะ ยานครับ
Excuse me? Guys, hey.
มีการตบกันเกิดขึ้นแน่นอน จังหวะนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะ
Okay? Jeez.
เพื่อจะอะไรวะเอานิ้วโป้งบังจอจะเห็นไหม
This place is so awesome. Oh man,
กูเดินไปทั่วแล้วกูทำอะไรได้บ้าง
cool.
เฮ้ย
So,
ลืมกูติ ปะ
how do we get over there? There's gotta be a way somewhere.
ผม เดินไปทั่วเลยเนี่ย ไม่ทราบว่าจะทำอะไรได้บ้างเหมือนกัน กด E
Huh? What is it, Lynn?
อืม มีอะไรเหรอลิน เราชื่อลินนะ ฮะ
Hold on a sec.
แป๊บหนึ่งนะ ทำไมครับ อ้าว อ๋อ เราเดินคุยได้แล้วครับ อันนี้แสกกลางนี่เด็กช่างปะนี่
God damn, what a wreck.
อ๋อ แย่จังนะ
With a bridge that size, this is a disaster. Well, this is just great.
เหมือนสะพานนี้อยู่ดีๆมันก็พังครับ
It's kind of like a horror movie, isn't it?
อยู่ หรืออยู่ดีๆ มันก็โผล่มาไม่รู้
Oh, you know, the first one to die is usually a perky girl.
ปล่อยปล่อยให้เขาคุยคนเดียวนะเขา
Just like you, Sally.
ดู
<laughs> Better be careful. <laughs>
What? That is so not funny!
ต่อยแน่นอน
If I die, I am totally going to haunt you.
มันไม่ตลกเลย นะ ถ้าฉันตายฉันจะโทษ แกเอ้ยฉันจะอะไร
Well, as long as the ghost looks like you, I won't be complaining.
อ๋อ ฉันจะ เป็นผีมาหลอกคุณ
<laughs>
มันก็ขำจังเลย
As if. In your dreams, pervert.
เราคุยกับคนนี้ได้ไหมเนี่ย คุณครูครับ คุณครูครับ เอาคุยได้
Still, where exactly are we?
จริงๆนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
Hmm.
อื ม
Let me try checking the G P S.
ให้ฉัน เช็ค จี พีเอส
I could have sworn...
หน่อย
No, I'm positive I took the right road.
ฉันคิดว่าฉันมา ถูกทางแล้วนี่นะ
That's really strange.
มันแปลกมากเลย
This town isn't showing up on the map at all.
ที่เราอยู่ตอนนี้มันไม่โชว์ในแมปด้วยนะ แย่หน่อยนะอาจารย์ แต่อาจารย์นี่พูดเลยว่า big size แล้วนี่ทำอะไร นี่ก็แหวกหญ้า ผมว่าเดี๋ยวเรา ต้องไปทางนั้นนั่นแหละ
Hey, Lynn.
ว่าไงลิน นี่ชื่ออีร่านะ ครับ
Take my picture.
ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ ผิวปากหาพี่ หนวกหูอีปลวก อุ๊ย คุณปลวก ยัง อ๋อ อ๋อ คลิกขวาเรียกกล้องขึ้นมาครับ
First, let me take a selfie.
ได้ achievement บี เอฟ เอฟ ครับ ย่อ น่าจะย่อมาจาก best friend forever นะฮะ แปลว่าเพื่อนที่ดีที่สุดตลอด แล้วพี่เอกใช้ เพย์คลอทำไม นี่ก็หาหญ้ากินเลย หิวแล้ว ญาติเป็นยีราฟหรือไงน่ะ นายน่ะ อ่ะ อ่ะ อ้าว
Hey,
อ้าว
what's Johnny up?
เอาวิ่งได้ก็ไม่บอก
Over here!
มานี่เร็ว
Yo, what's up?
Yo what's up
Hey, wait, where are you going?
ฮิปฮอป
Don't just run off like that.
ไปไหน กันน่ะ โอ้ยอย่าวิ่งอย่างนั้นสิ นักเรียน เอาวิ่งกันใหญ่เลย เอากูวิ่งวน ด้วย
Wait for me!
ซิดก้ารอด้วย วิ่งนำนี่ผิดไหมครับผมผมควรจะตาม
You're going too far. Wait!
เอ้ย จะไปไกลกันใหญ่แล้วนะ รอด้วยสิ ในหลายๆเรื่องครับ ตัวละครชายมักจะเป็นตัวเปิดเรื่องเปิดประเด็นเสมอ คือมักจะทำเรื่องให้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ด้วยการวิ่งซนครับ ผมไม่รู้ว่านี่มีสตามิน่าแล้วเสียงย่าดังเลย ฮัลโหล อุ้ยตกใจ
Oh, wait for me!
โอ้ยเจ็บเท้าด้วย
Please. I'm responsible for all of you, you know.
เป็นไรป้า อ้าว ฮัตเชยเปล่า จะฮัตเชยใช่ไหม งั้นเราไปก่อนก็ได้ อุ้ยนี่ก็ไปไกลจังเลย ไม่สงสารคนตามเลย แย่หน่อยนะ อะไรเนี่ย ทักษิณเพลย์โดตาทูกรรม โอ้ my god โหนุ่งก็ไปไกลจังเลยครับ เขาไม่เคยรอ และสองคนนี้นี่ก็ โอ้ใจเย็นจังเลยนะอาจารย์นะ อยากให้ตัวละครเลือกเพศได้ผมจะได้ไม่ต้องมาจริต อาจารย์คะ ใจเย็นจังรอยข้ออะไรอย่างงี้ เหนื่อยครับ พูดจริง จังหวะนี้ครับ ผมขอวิ่งนำนะฮะ คุณผู้ชมก็ใจเย็นๆนะครับ ผมก็จะพยายามเกาะกลุ่มไว้ครับ ถ้าเราวิ่งนำเกินไปนี่เราอาจจะพลัดหลงกันได้หรือเปล่า แต่เอาชัวร์ไว้ก่อนครับ และจังหวะนี้เราเหมือนจะข้ามมาอีกฟากของสะพานใช่ไหมครับ ใช่ฮะ อ้าวแล้วอีกคนนึงล่ะ อีกคนนึงโอ้โหไปนู่นละ รีบเหรอ นี่เด็กช่างครับ เด็กเด็กช่าง
Well, this is incredibly odd. It looks almost as if the name was deliberately smudged off.
ขออนุญาตสำรวจ
Yeah, it had to be on purpose. I wonder why.
มันแปลกมากเลยนะ แปลกอะไร
Very odd.
ฮัลโหล ถ่าย ถ่ายรูปไหม
Oh, come on! This place is super creepy.
อุ้ยน่า รัก เอาคันหู
Look, I'm already getting goosebumps.
ไม่รู้เป็นอะไรด้วย
Why do we have to go in here anyway? Can't we just go home already?
เรากลับบ้านกันได้หรือยังเนี่ย
There's no way a natural disaster caused this. A lot of the buildings are still intact, see?
อืม มันสถานที่ตรงนี้มันแปลกๆครับ ทุกคนก็แปลกใจว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้อ่ะจะเออเออเออ
Come on, quit fooling around. Let's just go back, okay?
You're right, Sal. Let's just grab the others and we'll get going, okay?
พูด ถูกเลยเชล เราไปตามหาคนอื่นแล้วพากันกลับดีกว่า ไม่ควรจะไปต่อแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนรู้สึกแปลกๆนะฮะ ยกเว้นไอ้คนที่วิ่งนำไปครับ อืม พูดเลยว่า ดูดูการเดินของเขาครับ คนคนข้างหน้าผมนะ เขาเดินช้าๆครับ เขาไม่รีบเลยฮะ ผมว่าไม่ควรรีบใช่ไหมครับ ทุกคนเดินช้ามากครับ รีบกันหน่อยได้ไหมครับแม่นี่มีร้านด้วยฮะ ควรจะเข้าไปสำรวจไหม ทำอย่างกับเล่น โอ้โอ้ shit what the fuck วิ่งผ่านหญ้าก็จะมีเสียงนะ แล้วยายครับ ไม่เกี่ยวฮะ เอ้ย แล้วคนนั้นไปไหนแล้วเนี่ย คนนี้วิ่งนำไปเลย
Oh, wow. A place like this actually exists.
โอ้ actually exist แปลว่าอะไรวะ สถานที่แห่งนี้มันดู exist คืออะไร ขอไปขออภัยที่แปลไม่ได้นะครับ คุณพระช่วยนี้คุณจะเดินกันอย่างนี้จนถึงเช้าเลยไหมครับ สถานที่ดูแล้วน่าจะเป็น เป็นตึกครับ อืม ฮ่อยเฮ้ย แล้วไอร่าเดินเดินนำมาเลย เด็กช่างนี้ใจเย็น เด็กช่างพยายามเดินเหยียบไอ้นี่ครับ ใครเคยเล่นบ้างผมชอบเล่นมากเลย เหยียบไอ้ดำๆอย่างเดียวแล้วเว้นช่องขาก็กระโดดกระโดดไปเรื่อยๆ เฮ้ย โอ้โห นึกว่าคนเมื่อกี้ดู ตกใจนึกว่ามีคนนั่งอยู่ครับ กระดาษนี่มันปลิวได้ไง ตอนนี้ผมแปลกใจที่เพื่อนชายของเราครับ ที่วิ่งนำไปฮะ
This is practically a ghost town.
เขาหายไปเลย ไอร่าบอกว่ามันเหมือนเมืองผีสิงเลยนะ ใช่ใช่เพิ่งรู้สึกเลยครับ ผมรู้สึกตั้งแต่รถรถมันจอดแล้วเห็นสะพานพังแล้วเนี่ย
You are graduating soon, after all.
อย่าพูดกันไกลไม่ได้ยิน จิสก้าบอกว่า
I just don't know what I'm supposed to
some generation after all
That's all.
ใครมันทักมา
Well, to start with,
ไอคิวทักมาแบ ร่
I'm sure you have interests or passions you could
แบร่ที่หน้า
And just so you know, whatever you decide,
ต้องไปทางไหนครับเนี่ย ตอนนี้เสียงนกค่อนข้างน่ารำคาญนะ ผมจะเดินขึ้นไปหานกให้เจอแล้วก็กินมันซะครับ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับแม่ Great idea guys. Oh yeah. อืม ผมนึกถึงฮาชิมะโปรเจกต์มากๆ บอกตรงวันนี้ยังไม่เจออะไรผมก็รู้สึกขนลุกเกลียวกราวพอ สมควร
Wow, can you believe it? Gas here used to only be seven cents. Wow, that's it?
อืมอะไรเซเว่นเซน อะไรสูงเจ็ด เซน
A town like this left abandoned. What's wrong with our government anyway?
อ๋อ เขาบอกว่าเชื่อไหมน้ำมันที่นี่ถูกมากเลยนะ ราคาแค่เจ็ดเซนเอง เซนนี่รู้สึกจะหน่วย อืม เทียบประมาณไหนดี ประมาณดอลลาร์กับบาทนะครับ ประมาณนั้น หรือเปล่าวะ เอ้ย เสียงประตูอะ ผมคงหูฝาดครับ ไม่เป็นไร เพื่อนเราคนนั้นหายไปเลยจริงๆนะฮะ ผมคงต้องเดินนำแล้วฮะ ให้รอคนพวกนี้ไม่ไหวจริงๆเขาเดินช้า สังเกตว่าถ้าถ้าผมเดินเร็วเนี่ยไอ ร่าก็จะเร็วด้วย
Wonder why this town was abandoned.
ฉันแปลกใจมากเลยทำไมเมืองแห่งนี้ถึงถูกลกล้างนะ มันจะถูกแบบปล่อยล้างอะครับ ไม่มีใครอยู่ที่นี่ ไอร่านี่เดินมากับเราตลอดครับ แล้วเราไม่เห็นคนอื่นแล้ว ตอนนี้เราอยู่เหลือแค่สองคนเท่านั้นครับ หรือเกมมันบังคับให้เราใจร้อนนะ แล้วเราเจอทางแยกนะครับ จังหวะนี้ ซ้ายหรือขวาครับคุณผู้ชม ผมขนลุกมาก ไม่ใช่กลัวครับ ผมหนาวครับ แอร์เย็นมากนะฮะ ดูดูจังหวะการกระตุกของไอร่าฮะ โอ้โห ตึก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 อะไรวะ ผมต้องไป
Hey,
เฮ้ย
your shoes are untied.
แล้วคนที่เหลือครับ ยังไม่เห็นวี่แววว่าเขาเดินมาเลยนะ ไม่เอานะ แบบนี้ เดินมาอยู่เปล่าวะ ต้องเดินมาดิครับ ผมเห็นเงาแวบๆ ถ้าวิ่งไปน่าจะเจอ นั่นไง ยืนคุยหาพี่ ไอล่านี่ตามเราตลอดจริงๆครับ เป็นคนติดเพื่อนนะครับ ไอล่า ยืนทำไมวะ นี่ก็ยืนแอ่นนมตลอดเวลา ดูหน้าเราดิครับ เห็นนมแล้ว เออ เซ็งว่ะ นมกูไม่ใหญ่เท่า เอ้า ต้องให้กลับมารับเหรอถึงจะเดินครับ นี่ skill เหล็กหรือเปล่า เป็น skill เหล็กเวอร์ชันดัดฟันนะฮะ ถ่ายเก็บไว้ด้วย เอาไปบอกเพื่อนๆที่โรงเรียนที่ฟัง dubstep กันนะว่า skill เหล็กดัดฟันด้วยไรเงี้ยกับ อ่ะไม่รีบเนาะ ชีวิตไม่รีบฮะ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เคยโดนบล็อกไหม โดนบล็อกอย่างเงี้ย โดนบล็อกเงี้ย เดินไม่ได้ วิ่งอะครับ ผมขอร้อง ผมไหว้ครับ พวกคุณช่วย ช่วยวิ่งได้ไหมฮะ วิ่งวิ่งไปเลยอะ เนี่ย วิ่งอย่างเงี้ย เป็นปะ กลัวเหนื่อยเหรอ อะ เป็นอะไรไอ้ชาย เป็นการไกล เป็นตะไบหรืออะไร ขายผ้าไหมสองบาทห้าสิบแล้วไอ้คนที่วิ่งนำเขาวิ่งไปไหนฮะ ผมติ้งว่านะครับ น่าจะเป็นทางนี้ เพราะมีป้ายรถเมล์เขาอาจจะรอรถเมล์แล้วก็ขึ้นรถเมล์หนีไปแล้วเนี่ย แต่ผมก็คิดอะไรที่มันค่อนข้างจะ เออเสียงอะไร ไอ้ที่ตามตามอันนี้เพื่อนผมใช่ไหมครับ ผมจะได้ไม่ตกใจเวลาหันไปเจอโหแล้วจังหวะนี้ฮะ ผมไม่เห็นอะไรเลย มีแต่หมอกครับ ว่าขนลุก อืม แล้วช่วยกันเหยียบหญ้าให้เกิดเสียงนี้มันช่างน่าขนลุกเหลือเกินน่ะ โอ้เย่ What the fuck อะไรอะ นี่ไง คุณเจอเหรียญของทหารครับ แล้วไงต่อ เหรียญทหารแล้วทำไม อย่าบอกว่ามีของให้เก็บเยอะแยะแล้วผมเดินผ่านมาหมดแล้ว คงร้องไห้ ไม่เก็บอะไรเลยครับวิ่งอย่างเดียว มาราธอนเกมมิ่งมากๆ อืม นี่เนี่ย รอดไม่ได้ด้วย สร้างไว้ทำ นี่
Hey, Lynn, look. That school is huge.
ลินดูสิ โรงเรียนนี้มันใหญ่จริงเลย อ้าว นี่ไงเพื่อนเราคนที่วิ่งนำมาฮะ ว่าไง เจออะไรไหม อ้าว มอง อุ๊ย อะไร อะไรตกใจ โอ้โห สว่างวึบวึบ ไอ้ไรเหรอเออ นี่หน้าผากเป็นสิวเม็ดนึงนะครับ เนี่ยต้องไปหาหมอ บอกแต่เขาหน้ากูก็สิว อุ๊ย อื้อหือ ถ่ายไปหนึ่งดอก เอาไว้ลงแบล็กเมล์ในเฟซแล้วแท็กชาวบ้านชาวช่องให้ทั่ว อ่ะอ่ะ สรุป แค่เราวิ่งนำมาครับ เนื้อเรื่องก็จะเดินต่อ
Oh, hey, doesn't that seat look exactly like the one we used to hang out on in elementary school? Let's sit there for a bit.
อืม มานั่งพักกันแป๊บนึงดีกว่านะฮะ ไอร่าบอก ไอร่านี่น่า รัก
Reminds me of the first time we met. <laughs>
คิดถึงตอนที่เราเจอกันครั้งแรก จัง
You still remember, don't you?
ยังจำได้ใช่ไหม
Oh, I see. Typical girl time. <laughs>
Hey guys, we're about to check out the inside. Wanna come?
ว่าเราจะไปเช็คข้างในนะ
Eh, maybe later.
อ้าวเฮียตบ หน้า
Okay, you're lost.
ตบจริงอะเจ็บงอนเลย โหนางเอกนี่นมตึ๊บมาก
Hey, where are you guys running off to?
มาสู้กันแล้ว
You two, stay here, okay?
Where are we going now?
Hey, be careful!
โอ้ shit อ้าวถ่ายรูป
I so need a massage.
ฉันเมื่อยมากเลย
Yeah.
อยากให้มีคนมานวด
I remember the weather was cloudy.
จัง
Just like this. Our ride never showed up. We clicked right away, didn't we? We clicked right away, didn't we?
ถามซ้ำๆว่า
Do you remember when we used to be in Girl Scouts together?
ทำไมตัวเราไม่พูดเลยฮะ ลิน ดา
Oh, who was that one teacher? He disguised himself as a pochong. Oh, I was so freaked out.
ฉัน กลัวมากเลย
But you weren't even fazed, and you threw a rock at him.
ก็โยนหินใส่เขาด้วย
No, it was more like the size of a boulder.
เมื่อ กี้ผมแปลไม่ทันนะฮะ
<laughs>
Girls Lounge
Come to think of it, you were always kind of like my personal bodyguard.
เรา อยู่ข้างนอกแค่สองคนนะครับ คนที่เหลือเข้าไปในโรงเรียนนี่หมดเลย
Not for free, though. Right, sis?
โอ้ แล้วเพลงญี่ปุ่นดังอีกแล้ว
<laughs>
ไอ้ไรเราเอ
Hey,
อ
I haven't called you sis in a long time.
ฉันไม่ได้เรียกเธอว่าน้องมานานแล้วนะ แปลว่าน่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับ และจังหวะนี้ครับ เวลาล่วงเลยไปครับ ล่วงเลยจนกลายเป็นกลางคืนแล้วผมก็
<laughs> uh, hold on.
โอ้ยนมโคตร ใหญ่
They've been in there for a really long time. We should probably go check on them.
เขาเข้าไปนานมากเลย เราควรจะเข้าไปดูเขาแล้วเนี่ย ใช่ครับ ใช่ โอ้โห แล้วมืดตึ๊บอย่าง อือหือ เพื่อนรักว่าไง โอ้ย หน้า หน้าตัวละครเราเนี่ยแบบ อืม กินดิ ไม่มีไฟฉายผม อ๋อ นี่ไงกด F ได้ฮะ Hello guys เอ้ย อะ
Holy crap.
ชิบ หาย
It was like some kind of crazy museum tour or something.
มันเหมือน
What the?
พิพิธภัณฑ์
It's already dark out?
โอ้
How long were we in there anyway?
Oh, wow. It really is getting late.
ข้างนอกมืดหมดแล้วนี่เราเข้าไปอยู่กันนานเท่าไหร่เนี่ย
Okay, kids, gather round. It's time to head back.
เอารวมตัวกันได้แล้ว ได้เวลากลับไปแล้วนะครับ
Hey, where's Yayan?
อ่า อ๋อยายานหายครับ
Ah, oh, crap.
อ๋อ
Where the heck did he run off to now?
แสกกลางหาย จิ๊บหายแล้วครับ อ่านี่จะเข้ากันไปหมดเลยอีกแล้วเหรอ ไงไร ตัวเรามันเป็นใบ้ป่ะครับ มันพูดไม่ได้แต่นมแน่นจริงอะไรจริง พูดเลยว่านมนี่กระดุมแตกได้ เฮ้ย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  เป็นไร
Jan!
ยาน
Hey! Yayan!
ยายาน
Yayan!
ยายาน อ้าว
Yayan!
แล้วนี่เป็นไรอ่ะ เดินคอตกเลย
Try calling his phone.
I'm trying to right now, Miss Siska.
ลองโทรหาเขาสิ ฉันพยายามอยู่ มิสซิสกา แต่ไม่มีสัญญาณนะครับ แล้วไอ โอ้โห อีร่าเป็นอะไรอ่ะ
Jan!
อีร่าเดินคอตก
Yayan!
ยาย่านครับ ย่านอีหลีเนาะ นี่ก็เดินคอตก ไม่มีใครสนใจเลยครับ ชิปหายแล้ว โอ้ shit.